นายกรัฐมนตรีชิ่งปมนักโทษชายโบ้ยอุ้มแมวฝีมือรัฐบาลประยุทธ์ยันกรมคุกทำถูกกฎหมายก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่านายกเศรษฐาเนี่ยจะใช้วิธีการบริหารโดยโยนความผิดไปให้คนอื่นหรือเปล่าหรือโยนความผิดไปให้คนนั้นคนนี้หรือเปล่าก็ยังงงเหมือนกันนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเมื่อตอนที่นะครับประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีก็หาว่าประยุทธ์เนี่ยอะไรก็พูดถึงจำนำข้าวอะไรก็พูดถึงจำนำข้าวหรือพูดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับแต่วันนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยกำลังจะโยนไปให้นะครับประยุทธ์หรือเปล่าคำถามคือแน่นอนครับถ้าวันนี้นายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาคิดว่าเฮ้ยสิ่งที่รัฐบาลที่แล้วทำเอาไว้เนี่ยมันไม่ถูกมันไม่ต้องมันไม่ตรงไปตรงมาทำไมไม่แก้ไขครับในเมื่อคุณเข้ามาเป็นรัฐบาลคุณก็ต้องแก้ไขสิครับ ในเมื่อคิดว่ารัฐบาลที่แล้วทำไม่ถูกไม่ต้องทำไม่ตรงไปตรงมาก็ต้องทำการกับแก้ไขแต่วันนี้คุณรู้ว่าเฮ้ยรัฐบาลนั้นทำไม่ถูกไม่ต้องแต่คุณไม่แก้ไขไม่คิดจะทำอะไรแล้วทำตามน้ำมันใช่เหรอครับนี่แหละครับเขาเรียกว่านายกที่ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนนายกที่ไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนนายกที่ตบัดสัตย์ต่อประชาชนนายกที่ทรยศประชาชนนายกที่หักหลังประชาชนเพื่อจะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีชิ่งปมนักโทษชายโบ้ยอุ้มแมวฝีมือรัฐบาลประยุทธ์ยันกรมคุกเนี่ยทำถูกตามกฎหมาย เศรษฐาปฏิเสธเรียกทวีคุยเรื่องนักโทษชายทักษิณโบยระเบียบราชทัณฑ์เริ่มตั้งแต่รัฐบาลประยุทธ์ไม่เกี่ยวเอื้อประโยชน์ใครมั่นใจราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจทำตามกฎตรวจสอบได้อดีตแกนนำแดงเชื่อคนเกลียดนายใหญ่ปั่นกระแสโจมตีกระทบสิทธิ์คนอื่นส่วนชัยชนะยัน 12 มกราบุกโรงพยาบาลตำรวจแน่ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการทำหนังสือสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกรมราชทัณฑ์แล้วเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 256 ที่ท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 ดอนเมืองนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์กรณีที่ช่วงเย็นวันที่ 22 ธันวาคมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเข้ามาพบนายกที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลโดยมีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการเข้าพบเพื่อรายงานกรณีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีครบกำหนดการพักรักษาพยาบาลนอกเรือนจำครบ 120 วันเมื่อวันที่ 22 ธันวาคมนี้ที่ผ่านมาหรือไม่ว่าที่จริงแล้วเมื่อวันที่ 22 ธันวาคมมีหลายท่านมาพบ เมื่อถามว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้รายงานเรื่องของนายทักษิณหรือไม่นายกรัฐมนตรีตอบว่าเชิญมาถามเรื่องอื่นๆทั้งเรื่องของหมูเถื่อนเรื่องของหุ้นสตาร์คไม่มีเรื่องของนายทักษิณและไม่มีเรื่อง120วันไม่ได้ถามแต่เชื่อว่ากรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจมีกฎระเบียบดูแลคนเจ็บคนไม่สบายอยู่แล้วมั่นใจว่าทุกท่านทำตามกฎระเบียบตรวจสอบได้ ถามว่าระเบียบราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขัง 2560 ที่กำหนดสถานที่คุมขังอื่นที่มิใช่เรือนจำแต่ขณะนี้สังคมมองว่าระเบียบดังกล่าวเอื้อประโยชน์ให้กับนายทักษิณนายเศรษฐาชี้แจงว่ามันย้อนแย้งเพราะแนวคิดนี้มีตั้งแต่ปี 60 ตอนนั้นไม่ใช่รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตนยังเชื่อว่ากรมราชทัณฑ์ทำถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมดต้องว่ากันตามกฎที่ตั้งไว้อะไรที่ละเมิดสิทธิ์คงไม่ถูกต้องนะครับก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าวันนี้ นายกที่ชื่อเศรษฐานะครับบอกว่านะครับแนวคิดนี้มีมาตั้งแต่ปี 60 มันเป็นพรบครับ นะครับพรบครับเป็นแนวคิดจริงครับแต่ระเบียบเนี่ยที่เอื้อประโยชน์เนี่ยเขาถามถึงตรงนี้ครับนี่แหละครับคำตอบของนายกที่ชื่อทักษิณแถไปแถมานะครับ ก็เรียกว่าสีข้างถลอกกันไปข้างนึงแหละครับ นายวรชัยเหมะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าระเบียบดังกล่าวใช้กันทั่วโลกเป็นหลักสากลที่ต้องการให้นักโทษที่เหลือโทษจำคุกน้อยนักโทษที่เจ็บไข้ได้ป่วยมีสิทธิ์ในการย้ายที่คุมขังซึ่งไม่ใช่เรือนจำเช่นบ้านหรือสถานที่ราชการอื่นๆซึ่งในประเทศไทย มีเหตุจำเป็นจะต้องใช้ระเบียบดังกล่าวเนื่องจากพื้นที่ในเรือนจำมีจำกัดแค่ 3.8 แสนตารางเมตรแม้วันนี้มีนักโทษเกือบ 300,000 คนโดยหลักสากลนักโทษ1คนจะต้องมีพื้นที่ 1.6 ตารางเมตรซึ่งวันนี้ในเรือนจำมีความแออัดอย่างมาก นายวรชัยกล่าวว่าเคยอยู่ในเรือนจำและ ได้เคยเห็นความแออัดว่าอีกทั้งยังไม่มีการแยกกลุ่มนักโทษออกเป็นกลุ่มๆต่างๆอาทินักโทษยาเสพติดรักเล็กขโมยน้อยหมิ่นประมาทหรือแม้แต่นักโทษทางการเมืองไม่ว่าจะถูกจำคุก1ปีหรือ10ปีก็จะต้องมาอยู่รวมกันทำให้ผู้สูงอายุ70ปีขึ้นไปมีโอกาสเจ็บป่วยได้สูงเพราะมีโรคติดต่อค่อนข้างจะเยอะ เขากล่าวต่อว่าระเบียบราชทัณฑ์ที่กำลังจะออกมานี้เป็นประโยชน์ต่อผู้คุมขังชั้นดีที่กำลังจะได้ออกมาจากเรือนจำและยังช่วยผู้ต้องขังอื่นๆที่ยังต้องอยู่ในเรือนจำความแออัดจะลดลงและเชื่อว่าระเบียบดังกล่าวมีผู้ได้ประโยชน์เกือบ 20,000 คนแต่วันนี้มีคนที่มีการเกลียดชังต่อตัวนายทักษิณหยิบเรื่องนี้มาเป็นประเด็นโจมตีกรมราชทัณฑ์โจมตีรัฐบาลโจมตีนายทักษิณว่าระเบียบที่ออกมาตามพรบราชทัณฑ์ปี 2560 และปี 2563 เป็นการเอื้อประโยชน์ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่กล้าที่จะเดินหน้าเรื่องดังกล่าวจนกระทบสิทธิ์ของคนอื่นจำนวนมากจึงอยากขอให้คนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ดูข้อเท็จจริงและให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎที่ออกมาอย่าให้มีความเกลียดชังนายทักษิณต้องทำให้คนอื่นเดือดร้อนไปโดยไม่มีเหตุจำเป็นถ้าวันนี้ คนที่ชื่อทักษิณเนี่ย ทำให้ชัดเจนโปร่งใสตรงไปตรงมารัฐบาลทำให้ชัดเจนโปร่งใสตรงไปตรงมามันจะมีประเด็นนี้ไหมล่ะถามหน่อยเถอะครับขณะที่นายชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชและรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะประธานกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงกรณีที่นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีระบุว่าหากคณะกรรมาธิการจะไปศึกษาดูงานที่โรงพยาบาลตำรวจในเรื่องวิธีการขั้นตอนและมาตรการดูแลผู้ต้องขังเข้ากรณีเข้า รับรักษาตัวและรวมถึงเรื่องของนายทักษิณว่ามีอาการป่วยจริงอย่างไรก็ต้องระวังว่าจะต้องถูกฟ้องรวมทั้งนายวิญญัติชาติมนตรีนายความประจำตัวนายทักษิณที่ประกาศว่าจะดำเนินการฟ้องคนที่ต้องการให้เปิดเผยข้อมูลข้อเท็จจริงถึงอาการป่วยของนายทักษิณ โดยอ้างว่าเข้าข่ายการกระทำความผิดกฎหมายและละเมิดสิทธิ์ของผู้ป่วยและละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงว่าตนเห็นว่าทั้งสองกรณีมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือต้องการปกป้องสุดชีวิตและปกปิดไม่ให้สาธารณชนรับรู้โดยให้เข้าใจเองว่านายทักษิณยังรักษาตัวที่โรงพยาบาลและกลายเป็นชุดความคิดที่สะกดจิตคนไทยทั้งประเทศ เขายืนยันว่าการที่ทางคณะกรรมาธิการจะเดินทางไปดูงานที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อสอบถามถึงมาตรฐานการรักษาพยาบาลของผู้ต้องขังและสอบสวนข้อเท็จจริงนะครับให้กับคนไทยเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2567 นั้นถือเป็นการทำหน้าที่แทนปวงชนชาวไทยที่ได้รับเลือกตามระบอบประชาธิปไตยและรัฐธรรมนูญมาตรา 129 ที่ได้รับรองการกระทำและ กรรมาธิการแต่ละชุดในการสอบหาข้อเท็จจริง รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวว่าทางคณะกรรมาธิการการตำรวจมีอำนาจหน้าที่อย่างถูกต้องในการดำเนินการดังกล่าวเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณนายสมศักดิ์และนายวิญญัติ ในความปรารถนาดีที่เป็นห่วงกลัวว่ากรรมาธิการจะ และประชาชนที่ต้องการทราบความจริงจะกระทำความผิดกฎหมายเพราะเชื่อว่าหากกระทำการโดยอาศัยอำนาจที่มีตามกฎหมาย อย่างซื่อสัตย์และสุจริตตรงไปตรงมาก็จะมีกฎหมายและข้อเท็จจริงคอยคุ้มครองบุคคลเหล่านั้น ให้รอดปลอดภัยพยอันตรายและโทษทางกฎหมายแต่ถ้าหากว่ารู้ทั้งรู้ว่าข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเป็นอย่างไรแต่ก็ยังดันทุรังเพื่อจะช่วยเหลือให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดมีสิทธิ์มากกว่าคนอื่นๆจนกลายเป็นคนไม่เท่ากันแล้วนอกจากนี้จะทำให้เกิดความไม่สบายใจกับตนเองและยังทำให้ เป็นส่วนรวมขาดความเชื่อมั่นในขบวนการยุติธรรมไทยอีกด้วย ผมไม่ได้แปลกใจที่ทั้งรองนายกสมศักดิ์และคุณวิญญัติจะใช้วิธีการฟ้องปิดปากกับทางคณะกรรมาธิการและประชาชนที่ต้องการทราบว่านายทักษิณเนี่ยอยู่ที่ไหนและทำไมรักษาตัวไม่หายและผมคิดว่าบุคคลทั้งสองควรจะคำนึงถึงประเด็นสงสัยของประชาชนในขณะนี้ นายชัยชนะกล่าวว่ามีหลายข้อสงสัยที่ทางคณะกรรมาธิการจะต้องหาคำตอบให้ได้เช่นตกลงแล้วนายทักษิณป่วยหนักจริงหรือไม่ทำไมได้เอกสิทธิ์อภิสิทธิ์เหนือนักโทษคนอื่นตกลงแล้วนายทักษิณจะได้กลับเข้าไปในเรือนจำเพื่อชดใช้ความผิดหรือไม่เป็นต้น ซึ่งการที่ผมและคณะกรรมาธิการจะมีกำหนดการดูงานและสอบหาข้อเท็จจริงที่โรงพยาบาลตำรวจในวันที่ 12 มกรานั้นซึ่งในขณะนี้อยู่ในขั้นตอนทำหนังสือถึงกรมราชทัณฑ์และสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายให้อำนาจไว้ไม่ได้กระทำการเกินเลยแต่อย่างใด เป็นหน้าที่ของทางโรงพยาบาลตำรวจและกรมราชทัณฑ์เองว่าจะตอบรับให้ทางคณะกรรมาธิการเข้าไปดูงานและตรวจสอบข้อเท็จจริงหรือไม่และถ้าไม่อนุญาตทางโรงพยาบาลตำรวจกรมราชทัณฑ์และผู้ที่เกี่ยวข้อง ก็ต้องตอบคำถามสังคมให้ได้โดยเฉพาะสงสัยของประชาชนนายชัยชนะกล่าวนะครับแน่นอนครับว่าเรื่องนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะถามนายกที่ชื่อสมศักดิ์เหมือนกันนะครับว่าวันนี้คุณบอกว่าการเปิดเผยข้อมูลการรักษาพยาบาลนะครับข้อมูลนะครับการเจ็บป่วยของคนอื่นไม่ได้แล้วคำถามแล้วที่นักโทษรายอื่นๆที่ออกมาเปิดเผยว่ามีอาการแบบนั้นมีอาการแบบนี้มีอาการอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมเปิดเผยได้ล่ะครับแต่ทำไมนักโทษชายที่ชื่อทักษิณถึงเปิดเผยไม่ได้นี่คือคำถามที่ประชาชนข้องใจและประชาชนสงสัยอยู่เหมือนกันเพราะเห็นนักโทษคนอื่นๆก็ออกมาเปิดเผยว่าคนนั้นอาการเป็นแบบนี้คนนี้เป็นอาการแบบนั้นกินอะไรอย่างนี้โอ้อธิบายอย่างชัดเจนแต่วันนี้พอถึงนักโทษชายทักษิณไอ้นู่นก็ปิดไอ้นี่ก็ปิดไอ้นี่ก็ปกปิด นี่แหละครับมาตรฐานเดียวกัน นี่แหละครับคือสิ่งที่ไม่ได้เป็นอภิสิทธิ์ฝากเอาไว้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟัง